เฟดระบุยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมเดือนเมษายนนี้ค่าจ้างแรงงานส่วนเพิ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ในญี่ปุ่นสูงขึ้นกว่าปีก่อนหุ้นอินเดียตลาดใหม่ที่น่าสนใจ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะทาง TNN ยี่สิบสี่ ค่ะ กับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดี และทีมงานนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐออกแล้วมาแล้วเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้นะคะ แล้วก็ส่งผลบวกต่อภาพรวมของตลาดหุ้นในเอเชียทำให้สามารถปรับตัวขึ้นได้นะคะ ยกเว้นตลาดหุ้นญี่ปุ่นเนื่องจากว่าค่าเงินเยนนั้นแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์สหรัฐก็เลยกระทบกับหุ้นกลุ่มส่งออกค่ะอย่างไรก็ตามปัจจัยบวกสำคัญนะคะก็คือถ้อยแถลงของเจเน็ตเยเลนค่ะที่สะท้อนว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะประกอบกับการคาดการณ์ระดับอัตราดอกเบี้ยตลอดทั้งปีนี้นะคะถือว่าดีขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ค่ะเพราะก่อนหน้านี้เคยคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยไม่มากนักนะคะเหลือเพียง ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นประกอบกับคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะซึ่งเราจะเริ่มต้นกันที่ประเด็นข่าวนี้กันนะคะ โดยธนาคารกลางสหรัฐเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะได้เป็นการประกาศนัดแรกอย่างเป็นทางการนะคะถึงการเตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในอนาคตซึ่งนั่นก็หมายถึงการสิ้นสุดการดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายในยุคดอกเบี้ยต่ำติดดินมานานถึง หก ปีค่ะอย่างไรก็ตามนะคะประธานเฟดเจเน็ตเยเลนได้ให้มุมมองต่อการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายไว้นะคะว่าไม่น่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งต่อไปเดือนเมษายนนี้และยังกล่าวด้วยว่าการนำคำว่าอดทนรอหรือว่า patient ออกจากรายงานการประชุมไม่ได้หมายความว่าเฟดจะไม่อดทนรอแต่อย่างใดค่ะ ส่วนประเด็นต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นนะคะเฟดประเมินว่าตลาดแรงงานมีพัฒนาการที่ดีขึ้นและนั่นก็ทำให้มีความเชื่อมั่นมากขึ้นแล้วส่งผลให้เงินเฟ้อมีโอกาสแตะ สองเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายได้ในระยะกลางแม้ขณะนี้เงินเฟ้อยังต่ำกว่าเป้าหมายนอกจากนี้เฟดยังปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐลงด้วยนะคะจากเดิม สองจุดหก ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เป็น สองจุดสาม ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะเนื่องจากตลาดอสังหาริมทรัพย์และภาคการส่งออกยังคงอ่อนแอ โดยนักลงทุนนะคะต่างขานรับในเชิงบวกหลังจากถ้อยแถลงเฟดเสร็จสิ้นลงนะคะโดยตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปรับตัวพุ่งขึ้นกว่า หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยกเว้น NASDAQ ที่ขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะที่ทองคำ Spot Gold ก็ทะยานขึ้นกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะไปแต่ระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ มาดูกันต่อที่ฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะทางด้านของญี่ปุ่นค่ะฤดูใบไม้ผลิของเขาหรือว่าในช่วงสปริงนั้นได้มีการปรับค่าจ้างขึ้นทุกๆปีนะคะในปีนี้อัตราการปรับค่าจ้างถือว่ามากกว่าปีก่อนอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวค่ะโดยเรื่องนี้นะคะมีความน่าสนใจโดยทางด้านของชุนโตนะคะได้ออกรายงานว่าบรรดาบริษัทขนาดใหญ่ต่างปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานมากกว่าปีก่อนไม่ว่าจะเป็น Toyota Motors นะคะบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นได้ปรับขึ้นค่าจ้างนะคะประมาณ สี่พัน เยนในปีนี้สูงขึ้นกว่าปีก่อนที่ สองพันเจ็ดร้อย เยนขณะที่พนักงานของ Panasonic ก็จะได้รับค่าจ้างเพิ่มขึ้น สามพัน เยนค่ะสูงกว่าปีก่อนที่ สองพัน เยนขณะที่ Nissan Motors นั้นปรับขึ้นค่าจ้างปีนี้ประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ ห้าพัน เยนนั่นเองการปรับขึ้นค่าจ้างครั้งนี้ถือว่ามากที่สุดในรอบ สอง ปีทีเดียวนะคะแต่ว่าคำถามสำคัญก็คือบรรดาบริษัทขนาดกลางและเล็กนั้นมีการปรับค่าจ้างตามหรือเปล่านะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญก็ให้ความเห็นเรื่องนี้ว่าบรรดาบริษัท เอส เอ็ม อี ก็มีความคาดหวังว่าจะปรับขึ้นค่าจ้างตามบริษัทใหญ่เช่นกันแต่คงเป็นอัตราส่วนที่น้อยกว่านะคะซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ชาวญี่ปุ่นแห่ง Capital Economics ประเมินว่าปีนี้บรรดา เอส เอ็ม อี น่าจะปรับขึ้นค่าจ้างประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามมาดูกันต่อกับพี่ใหญ่อย่างจีนกันบ้างนะคะล่าสุดทางด้านของสำนักงานข่าวซินหัวนะคะของทางการจีนค่ะได้ออกมายกย่องการตัดสินใจของรัฐบาลหลายประเทศทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมนีฝรั่งเศสและอิตาลีนะคะที่แถลงการสนับสนุนก่อตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนสาธารณูปโภคเอเชียหรือว่า เอ ไอ ไอ บี นะคะกับประเทศจีนทำให้จำนวนผู้ร่วมก่อตั้งธนาคาร เอ ไอ ไอ บี นั้นเพิ่มขึ้นนะคะเป็น สามสิบ ประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะโดยการตัดสินใจดังกล่าวเป็นการส่งสารที่ท้าทายไปยังสหรัฐอเมริกาที่พยายามทำลายแนวร่วมผู้ก่อตั้งธนาคาร เอ ไอ ไอ บี นะคะโดยนายเดวิดมาร์ชค่ะผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันระหว่างประเทศที่เป็นระบบทางการเงินและการคลังนะคะให้ความเห็นว่าการตัดสินใจนี้เป็นการสร้างความสัมพันธ์พิเศษในตรรกะที่แตกต่างกันออกไปโดยในส่วนของเองให้ความสนใจผลประโยชน์ที่จะได้รับจากการลงทุนของ เอ ไอ ไอ บี ขณะที่จุดยืนของประเทศอื่นนะคะอาจจะเป็นการสะท้อนความไม่พอใจที่สหรัฐอเมริกาไม่ดำเนินการปฏิรูปโครงสร้างบริหารองค์กรทางการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ อย่างชัดเจนค่ะ โดยนายฮงเล่ยนะคะซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนกล่าวว่าจีนยินดีที่จะเปิดรับประเทศต่างๆที่ต้องการเข้าเป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งและหวังว่าประเทศสมาชิกจะร่วมกันสร้าง เอ ไอ ไอ บี เพื่อบรรลุเป้าหมายแห่งการเป็นสถาบันที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์และมีความเป็นมืออาชีพเป็นสถาบันการลงทุนด้านสาธารณูปโภคที่มีประสิทธิภาพซึ่งทางการจีนหวังนะคะว่าสถาบันที่มีเงินทุนเริ่มต้น ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนั้นจะเป็นเครื่องมือในการสนับสนุนการพัฒนาเอเชียควบคู่ไปกับสถาบันการเงินระดับโลกทั้ง World Bank ที่มียุโรปเป็นแกนนำและทางด้านของ เอ ดี บี นะคะหรือว่าธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียที่มีญี่ปุ่นเป็นแกนนำค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะกับภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นและตลาดทองคำในบ้านเราถือว่าสดใสทั้งสองตลาดเลยค่ะเริ่มต้นกันที่ เซ็ต Index กันก่อนนะคะทางด้านของ เซ็ต Index เช้าวันนี้ปิดบวกไปได้ สี่จุดสามห้า จุดนะคะปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้าจุดแปดห้า ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาทค่ะส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะหุ้นกลุ่มสื่อสารขึ้นมา สาม ใน ห้า อันดับเลยทีเดียวนะคะ True Corporation ราคาขยับขึ้นมา สิบ สตางค์นะคะปิดภาคเช้าไปที่ สิบสามบาท สิบ สตางค์ Advance ค่ะราคาบวกขึ้นมาได้ สอง บาทนะคะก่อนปิดไปที่ สองร้อยห้าสิบ บาท Jasmine เองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งหุ้นกลุ่มสื่อสารที่ขยับขึ้นมาเช้านี้ ห้า สตางค์ค่ะก่อนปิดไปที่ เจ็ดบาท ยี่สิบ สตางค์ไปดูราคาทองคำกันบ้างนะคะตอนแรกเปิดตลาดมาเนี่ยขึ้นมาทีเดียว สองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเลยนะคะตามราคาตลาดโลกแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ย่อลงไป ห้าสิบ บาทนะคะเป็นสุทธิปรับขึ้นมา สองร้อย บาทต่อบาททองคำเช้านี้ค่ะโดยรับซื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทขายออก หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทิ้งท้ายกันด้วยกองทุนรวมตราสารหนี้ต่างประเทศของบลจ.กรุงไทยนะคะโดยบลจ.กรุงไทยค่ะได้นำเสนอกองทุนเปิดกรุงไทย เอฟ ไอ เอฟ Enhance เก้า นะคะซึ่งมีอายุโครงการ หก เดือนค่ะโดยเสนอขายตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ลงทุนในเงินฝากประจำนะคะทั้งในและต่างประเทศผลตอบแทน สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะโดยการลงทุนต่างประเทศนั้นมีการ hedge หรือว่าป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนนะคะสนใจสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ Call Center ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า ค่ะ พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาเจาะลึกมุมมองการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยกับคุณกิตพลกันนะคะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน เค ที Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
Fisher and Paykel จัดกิจกรรมเปิดตัวสินค้าที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค โดยได้รับเกียรติจากสถานทูตนิวซีแลนด์ ท่านทูตพาณิชย์ มิสคาแรนเคมเบล เจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ ผู้ว่าราชการจังหวัด นักธุรกิจ และแขกผู้มีเกียรติในจังหวัดเชียงใหม่มาร่วมเปิดงานครั้งนี้ Fisher and Paykel ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าครบวงจรระดับพรีเมียม จากประเทศนิวซีแลนด์
เป็นช่วงเวลาแห่งการรอคอย เป็นช่วงเวลาแห่งความวิตกกังวล เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น แต่ก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุข บันทึกเล็กๆจากความทรงจำดีๆ แบ่งปันความสุขถึงผู้อ่านทุกคน บ้านนี้มีลูก มีจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือทั่วประเทศ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
กลับมาติดตามกันต่อเลยนะคะในช่วงที่สองของรายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะมาพูดคุยในมุมมองของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะคะแล้วก็ภาพปัจจัยต่างๆจะส่งผลบวกต่อหุ้นอะไรบ้างนะคะในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะคุณกิตพลไพรไพศาลกิจนะคะรอเราอยู่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ คุณกิตพลคะก่อนอื่นสอบถามก่อนเลยนะคะว่าวันนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่องของการประชุมเฟดนะคะซึ่งผลเพิ่งออกมาเมื่อคืนนี้บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยประเมินประเด็นนี้ยังไงบ้างต่อบรรยากาศการลงทุนคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึงในช่วงไม่กี่วันมานี้นะครับแล้วก็จนกระทั่งต่อนนี้ไปคงจะเป็นเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดครับ
ค่ะ
ตัวของทางด้านการขึ้นดอกเบี้ยที่ผ่านมานะครับถามว่าเมื่อคืนนี้สิ่งที่เฟดทำนะครับมีอะไรบ้างที่มันไม่อยู่ในความคาดการณ์ตลาดต้องตอบว่าไม่มีเลยนะครับทุกอย่างเป็นไปตามที่ตลาดคาดแต่ถามว่าทำไมอย่างนั้นแล้วทำไมตลาดถึงค่อนข้างบวกหรือว่าดูดีขึ้นมานะครับทั้งที่เฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นเพราะรายละเอียดหรือ detail ที่อยู่ในคำพูดของเฟดครับ เรามาดูนะครับว่าในตัวสัญญาณดัชนีทาง ทางภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรที่บ่งบอกกับเราบ้างนะครับ ในตัวภาพซ้ายนะครับตัวนี้อาจจะเป็นภาษาอังกฤษที่ดูยากนิดนึงแต่ว่าผมอยากให้ดูเป็นอย่างนี้ครับว่าเราลอง list มาว่าตัวดัชนีทางเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเลขของการเลิกจ้างงานตัวเลขของตัว Non Farm Payroll นะครับตัวของทางด้านตำแหน่งงานใหม่ตัวอัตราการว่างงานต่างๆนี่หลายๆตัวเนี่ย ในสมัยก่อนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับในตอนที่แย่ที่สุดตอนปี สองพันเก้า ตอนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้ววันนี้เส้นสีแดงก็คือมันเดินทางมายังไงใกล้ที่จะถึงระดับที่ก่อนวิกฤตหรือยังก็จะเห็นว่าบนดัชนีทางเศรษฐกิจหลายตัวที่เราติดตามเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเดินทางมาถึงตัวของทางด้านระดับก่อนที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าภาพก็คือว่าการขึ้นดอกเบี้ยจากนี้ไปเกิดขึ้นแน่ในปีนี้เพียงแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะครับอาจจะมีบางตัวที่ยังแตกต่างจากระดับตรงนี้อยู่บ้างนะครับ ถามว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดจะเกิดขึ้นสักเมื่อไหร่นะครับ น่าจะเกิดขึ้นในช่วงของทางด้านไตรมาสสามนะครับการประชุมของเฟดครั้งสำคัญที่ผมคิดว่าคนจะจับตากันเลยก็คือรอบเดือนมิถุนายนเพราะเฟดบอกว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยก่อนกลางปีนะครับนั่นแปลว่ากลางปีมิถุนายนคนจะจับตารอบถัดไปนะครับจะมีการประชุมในเดือนกันยายนก็แปลว่าทุกคนจะเริ่มเล็งแล้วว่าตอนนี้น้ำหนักของการขึ้นดอกเบี้ยน่าจะไปอยู่แถวเดือนประมาณกันยายนหรือว่าหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขึ้นแน่ปีนี้แต่เวลาชิฟออกไปแล้วก็ตัวเลขหลายๆอย่างที่เฟดพูดเมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของการปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจปีนี้ปรับลดคาดการณ์ของดอกเบี้ยสิ้นปีก็แปลว่าตลาดก็เลยตีความไปว่าน่าจะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าด้วยอัตราที่ช้าลงนะครับหรือว่าระยะเวลาอาจจะขยับไปสักนิดหน่อยเนี่ยตรงนี้มันทำให้ในระยะสั้นเรามีโอกาสที่จะเห็นการฟื้นตัวได้ครับแล้วก็การดีตรงนี้จะไปดีในสิ่งที่มันเกี่ยวข้องว่าในเมื่อการฟื้นตรงนี้น่าจะเกิดในเรื่องของการเกิดฟื้นตัวตรงนี้เนี่ย ดอลลาร์อ่อนค่าลงในระยะสั้นก็ดึงให้ commodity หรือสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยฟื้นในระยะสั้นได้ก็แปลว่าตรงนี้ตลาดเราจะเห็นการเก็งกำไรระยะสั้นในสินค้าโภคภัณฑ์หุ้นพลังงานปิโตรเคมีซึ่งช่วยหนุนตลาดในระยะสั้นได้ในช่วงประมาณปลายมีนาต่อถึงประมาณเมษาครับ มาดู ตัวของทางด้านภาพนะครับว่าตรงนี้เรามีอะไรที่จะพูดถึงกันบ้างในตัวของภาพในประเทศ ตัวของภาพในประเทศนะครับสิ่งที่เราอยากจะให้ดูก็คือว่าเราพยายามติดตามว่าในช่วงสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยมีหุ้นอะไรบ้างที่ถูกปรับประมาณการขึ้นมีอะไรบ้างที่เราเห็นการ ปรับเพิ่ม fair price ปรับเพิ่มราคาเหมาะสมนะครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้เราเห็นการปรับเพิ่ม fair price ในหุ้นหลายตัวก็จริงแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยว่าบางตัวเนี่ยอาจจะเริ่มสะท้อนปัจจัยบวกของการฟื้นตัวไปแล้วแล้วก็อาจจะเริ่มเกินราคาเหมาะสมทางพื้นฐานนะครับเรากังวลว่า เอส วี ไอ นะครับมีการปรับ fair price ขึ้นก็จริงแต่ว่าปัจจุบันราคาเริ่มเกิน upside เฉลี่ยที่ตลาดมองแล้วนะครับตัวของทางด้าน True นะครับระยะสั้นอาจจะบวกจากเรื่องของการที่จะถูกหยิบไปคำนวณในดัชนี ฟุตซี่ Large Cap ในตัวของด้านวันศุกร์นี้แต่ว่าเราก็ต้องบอกว่าเป็นปัจจัยที่รับรู้รายรับหนึ่งแล้วก็อาจจะเริ่มเห็นว่าตรงนี้เริ่มเกิน fair price ที่ตลาดให้นะครับในตัวของทางด้าน อี เอ นะครับก็ ถูกปรับ fair price ขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าจะเริ่มเห็นว่าเริ่มราคาปัจจุบันเนี่ยก็สูงกว่าราคาเหมาะสมทางพื้นฐานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้หลายๆตัวก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นครับในตัวของหุ้นที่ต่างชาติมีการเพิ่มสัดส่วนในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า ค่อนข้างจะกระจายนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหุ้นบางตัวเนี่ยต่างชาติซื้อต่อเนื่องในช่วงหนึ่งวันหนึ่งสัปดาห์หนึ่งเดือนเนี่ยเราจะเจอว่าหุ้นบางตัวเนี่ยจะอยู่ในทั้งสาม period เลยแต่ตอนนี้เราจะเห็นว่า หุ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเปะปะนะครับจะไม่ค่อยมีตัวไหนที่ต่างชาติซื้อสะสมอย่างต่อเนื่อง เอ เอ วี เรายังเห็นการซื้อต่อเนื่องมาอยู่นะครับแต่ว่าในช่วงสั้นๆเนี่ยอาจจะชะลอไปบ้างเพราะว่าถ้าน้ำมันมีการ rebound หรือฟื้นตัวจริงเนี่ยในระยะสั้นหุ้นอาจจะเริ่มเสี่ยงกับการถูก take profit ได้แต่ว่าถ้ามองแล้วบนภาพของ เอ วี ก็ยังเป็นหุ้นที่เราคิดว่าปีนี้ทั้งปียังเป็นปีของสายการบินที่ใช้น้ำมันในราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ภาพตรงนี้ตลาดคงจะไม่ถูกกดไม่ได้ถูกต่างชาติเนี่ยเล่นบทบาทหลักเท่าไหร่แต่จะเป็นเงินทุนในประเทศจะเป็นการที่กองทุนนี้อาจจะมีการทำ window dressing ในช่วงของปลายไตรมาสหนึ่งนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้หุ้นที่เป็นเป้าหมายที่เราจะผลักดันกันก็คงเป็นหุ้นที่ยังขึ้นไม่ค่อยเยอะครับ มาดูกลยุทธ์กันนะครับ ในเมื่อภาพเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวการประชุมเฟดเมื่อวานทุกอย่างเหมือนตลาดคาดนะครับแต่ดีกว่าที่คาดจากเรื่องของการที่ทุกคนคิดว่าดอกเบี้ยขึ้นไม่เร็วแล้วก็ขึ้นด้วยอัตราที่ช้ากว่าเดิมนะครับตัวของทางด้านการแข็งค่าของ ยู เอส ดอลลาร์ที่มันอ่อนลงหลังจากวาทะเฟดเมื่อวานปุ๊บทำให้สินค้าโภคภัณฑ์น่าจะฟื้นตัวในระยะสั้นตรงนี้เป็นโอกาสในการเก็งกำไรสำหรับผู้ที่ติดตามตลาดได้นะครับ การส่งสัญญาณในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยไม่เร็วตรงนี้น่าจะทำให้ตลาดฟื้นตัวบวกกับ commodity มาช่วยนะครับเพียงแต่ว่าการฟื้นตัวตรงนี้ไปดูภาพใหญ่ กำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยยังถูกปรับลดประมาณการลงอยู่เพราะฉะนั้นการฟื้นตัวดังกล่าวจะเป็นการฟื้นตัวในกรอบที่ยังมีโอกาสจะแกว่งลงอยู่ดังนั้นเราให้มอง upside ไปทีละ step แล้วจำกัดนะครับดีที่สุดเราคงจะเห็นตลาดฟื้นตัวไปแถวประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับซึ่งเกิดขึ้นในช่วงปลายมีนาถึงต้นเมษาตรงนี้เนี่ยเป็นโอกาสในการที่นักลงทุนอาจจะต้องลดการถือหุ้นแล้วก็ถือเงินสดเพิ่มขึ้นเพื่อกันความผันผวนที่จะเกิดจากการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงประมาณกลางๆปีตรงนี้ครับตัวของ หุ้นนะครับปัจจัยสำคัญที่เรามาดูแล้วนะครับที่ต้องติดตามก็คือวันศุกร์นี้มีเรื่องของการทบทวนตัวเลขเศรษฐกิจไทยในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ซึ่งตรงนี้เราคิดว่าน่าจะเห็นการปรับลดประมาณการในหลายๆตัวลงก็จะกดดันต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับและในเมื่อวันนี้เรามองว่าโภคภัณฑ์ฟื้นตัวเรามองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเก็งกำไรหุ้นแนะนำของเราวันนี้ก็จะเป็นตัวของทางด้านบ้านปูบางจากแล้วก็แนะนำเก็งกำไรตัวหุ้นขนาดเล็กในกลุ่มอสังหาเนื่องจากว่าคนก็จะไปเก็งว่าในเมื่อดอกเบี้ยขึ้นช้าของอเมริกาโอกาสที่ไทยจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งมีความเป็นไปได้ก็เลยเก็งกำไรตัว เจ เอส พี นะครับตัวบ้านปูสั้นๆนะครับ บ้านปูเราคิดว่าเป็นหุ้นพลังงานก็จริงแต่ด้วยความที่ธุรกิจของเขาเนี่ยมีธุรกิจไฟฟ้าอยู่แล้วรายได้จากธุรกิจไฟฟ้าโรงไฟฟ้าหงสาเข้ามาในปีนี้อีกสองปีข้างหน้ามีโครงการเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นในภาวะที่ดัชนีในภาวะที่พลังงานกำลังจะ bottom น้ำมันดิบกำลังจะ bottom เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงก็จริงแต่ว่าเขามีธุรกิจอื่นมาช่วยรองรับเพราะฉะนั้นความเสี่ยงตรงนี้จะต่ำกว่าหุ้นพลังงานโดยรวมเราก็เลยมองว่าบ้านปูน่าสนใจนะครับราคาเหมาะสมทางพื้นฐานที่สามสิบสามบาทสำหรับปีนี้และสามสิบหกบาทสำหรับปีหน้าแล้วก็ยังมีโอกาสจะปรับเพิ่มหากราคาถ่านหินฟื้นตัวได้ดีกว่าที่คาดด้วยก็มองว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ดูน่าสนใจแล้วก็ book value เขาอยู่ที่ประมาณที่ยี่สิบหกบาทต้นๆก็แปลว่า downside จากตรงนี้ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ดูน่าสนใจครับ ตัวที่สองนะครับเรามามองดูตัวของทางด้านบางจากบางจากคล้ายกับบ้านปูเลยว่าทำโรงกลั่นเพราะฉะนั้นกำไรจริงๆเข้ามาจากค่าการกลั่นไม่ได้มาจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงราคาน้ำมันนะครับแล้วก็วันนี้เมื่อราคาน้ำมันตั้งฐานในที่ต่ำโอกาสที่จะเกิด stock loss จะค่อนข้างที่จะยากขึ้นนะครับเราก็มองว่าน่าสนใจแล้วความที่ตัวเขาเองมีตัวของทางด้านธุรกิจพลังงานจากตัวของด้านโซล่าอยู่ที่ค่อนข้างที่จะเยอะดังนั้นแปลว่าในวันนี้ถอต่อให้พลังงานอาจจะไม่ดีอาจจะมีช่วงที่ราคาน้ำมันตกในช่วงเดือนห้าเนื่องจากว่า supply เนี่ยค่อนข้างที่จะมากแล้วก็จะไป peak ที่ประมาณแถวนั้นนะครับแต่ว่าตัวของทางด้านบางจากก็จะมีธุรกิจอื่นที่เป็น buffer แล้วก็ช่วยรองรับความผันผวนจากราคาพลังงานในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าตัวบางจากตัวบ้านปูซึ่งมีธุรกิจอื่นที่มั่นคงมาช่วยเนี่ยจะ outperform หุ้นพลังงานโดยรวมครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วตัวของตลาดเดือนมีนาถึงเมษาเราคิดว่าน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึงดีที่สุดก็อาจจะประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแต่ว่าแนวต้านสำคัญ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ถ้าขึ้นไปถึงในบริเวณแถวนั้นอยากให้นักลงทุนแบ่งขายบางส่วนถือสภาพคล่องเป็นเงินสดแล้วก็ใช้เงินสดตัวนั้นรอดูความผันผวนในช่วงประมาณกลางๆปีซึ่งน่าจะมีโอกาสซื้อที่ดีให้เราครั้งหนึ่งครับ
ค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ขึ้นได้ต่อเนื่องระยะสั้นนะคะก่อนเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่รีบร้อยแต่อย่างใดนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณกิตพลคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกิตพล ไพรไพศาลกิจนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามสิ่งที่น่าสนใจในแง่ของการลงทุนกันต่อค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน เค ที Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตทเชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะ มาติดตาม Product Invest ที่น่าสนใจในการลงทุนกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ตัวแรกกันก่อนนะคะ พาคุณผู้ชมไปแนะนำกองทุนของบลจ.ธนชาตกันค่ะ โดยกองทุนนี้นะคะเป็นกองทุนธนชาต T Japan Challenge นะคะ ซึ่งมีการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายการลงทุนที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ และจะ auto redeem สี่จุดห้า บวก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เสนอขายวันนี้ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.ธนชาตนะคะ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก แปด สาม เก้า เก้า กดศูนย์ หรือว่าที่ธนาคารธนชาตทุกสาขาค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะก็มีการลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียนะคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนล้อไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจอินเดียค่ะบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะได้นำเสนอกองทุนที่ไปลงทุนในตลาดหุ้นอินเดียนะคะซึ่งช่วงนี้อยู่ระหว่างการ ไอ พี โอ ด้วยนะคะโดยมองว่าเศรษฐกิจอินเดียค่ะจะโตได้ประมาณ ห้าจุดเจ็ด ถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะจึงเปิดกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นอินเดีย เอส ซี บี India Fund นะคะใครสนใจสอบถามได้ที่บลจ.ไทยพาณิชย์หรือธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขาค่ะเสนอขาย สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ขั้นต่ำ ห้าพัน บาทค่ะ หมดเวลาของรายการแล้วนะคะสามารถพูดคุยกันเพิ่มเติมได้ที่ Facebook รู้ก่อนรวยกว่านะคะดิฉันและทีมงานลาไปแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ครบทุกด้าน ลึกทุกมิติกับความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น